อันนี้มาส่งงานลูกดอกนะครับ ลูกดอกสองเงี่ยงพับนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวสไลด์ผูก เชือก เวลา ยิงออกลูกดอกก็จะวิ่งตามนี้นะ ส่วนตัวลูกดอกก็จะเป็นเงี่ยงพับสองอันนะ เงี่ยงพับสองอัน มีกันตรงนี้ด้วยนะ กันติดเงี่ยง นี่ลูกดอกเหลาคม ประมาณนี้นะ ตรงนี้จากปลายมาตรงโคน ตรงนี้7 เซนนะ แล้วก็เงี่ยงพับก็ข้างละ7 เซนนะ นี่ข้างละ7 เซนนะ7 เซน ประมาณนี้เลยนะ หน้ายิงก็ประมาณนี้ นี่เลยนะ นี่ทั้งชุดก็ประมาณนี้ นี่ลูกดอกความยาว130 เซนนะ เรียบร้อยนะครับวันนี้ส่งงานให้ครับ สนใจงานก็ สอบถามข้อความได้เลยนะครับ สวัสดีครับ